สวัสดีเด้อ FC สู่คู่สู่คน เซียนลาวพัฒนาทั้งหลาย เมื่อนี้ลาวพัฒนาเซียนนาดี กับเซียนป่าตาลมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 8 ที่ผ่านมาหลุดหมดทั้งสองเซียนพี่น้อง รอบนี้คือสิมาแก้มือละเบิ่งทรงเนาะพี่น้องเนาะ มาขอแก้มือ มาขอแก้มือละพี่น้องรอบนี้ เพราะว่าหลุดมาแล้วเด้ สองเซียนหลุดหลายเลย คือสิแม่นมาแก้มือละพี่น้อง สองเซียนคือเซียนนาดีกับเซียนป่าตาล บ่เข้าจักเซียนพี่น้องเอ้ย หลุดก็บ่ติด จับก็บ่ติดพี่น้อง เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ธรรมดาล่ะ คือว่าหวยคำนวณ เลขคำนวณก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ยามเข้าก็เข้าคัก คิดว่าได้ยินเซียนนาดีว่าสิเอาเข้าคัก เอาคักๆละเที่ยวนี้ว่าซั่น เอาให้แตกคักๆเลยบัดนี้ว่าซั่น ของวันที่ 8 หลุดทั้งเซียนนาดีทั้งเซียนป่าตาลนะพี่น้องเนาะ หลุดก็บ่มี เลขออกตัวนี้ก็ 34 บ่ กับ 02 กับ 20 บ่พี่น้อง บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนที่มาเบิ่งกะ ไอ้ทบทวนอันเก่าที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนนาดีกะวิ่ง 1 วิ่ง 8 รูด จับคู่กะ 18 17 19 87 28 38 รูด 8 รูด 1 ก็ให้เด่น 1 พี่น้อง จับคู่ก็ให้เด่น 18 พี่น้อง หลุด 18 กะหลุด ตัววิ่งกะหลุด มานี่ก็ของเซียนป่าตาลก็วิ่ง 8 วิ่ง 9 จับคู่กะ 80 81 82 90 91 92 กัน 13 หลุดหมดพี่น้องเอ้ย หลุดทั้งตัวกันทั้งตัววิ่งเนาะ แต่ว่าวิ่งรูดให้เด่น 8 ก็หลุดคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น 43 34 พุ้น กับ 20 เอาแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาแก้มือกัน สองเซียน บ่เข้าก็มาแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ คำนวณใหม่ครับ เอาตัวใหม่เข้ามา บางเทื่ออาจสิแตกเที่ยวนี้ ทั้งบนทั้งล่างก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เว้าหลายยายห่าง มาเบิ่งของเซียนนาดีก่อนอันดับแรก เซียนนาดี ของเพิ่นบ่มีของเซียนนาดีกับของเซียนปาตันบ่มี อันนั้นคือของปูนี่ของปูมีเหล็กเคียงให้เบิ่งนี่เหล็กเคียงให้จับ เพิ่นบ่เคียงให้จับเด้อพี่น้องเด้อ เซียนนาดี เอาวิ่งกันวิ่งกัน วิ่ง วิ่ง 3กับ7 3กับ7รูด รูด 3 7รูด วิ่ง กลมเด่น3 1 3พี่น้อง ล่อง7ของเซียนหน้าดี จับคู่พี่น้อง มี6คู่เด่น แล้วก็มีตกกัน เพิ่นว่าท่านฟันเด้อพี่น้องเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจังสิฟันแต่ว่าผู้อาจสิบ่ได้ติดตามเด้อ จับเอาในมักเอาเด้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายผู้อาจสิบ่ได้ติดตาม30ตัดเอา FC จัดเอาผู้อาจสิบ่ได้ติดตามให้31โค้งสุดท้าย อาจจะไม่ได้ติดตาม32 32แล้วก็73 73 40 40 41 41ตัวกัน ตัวกัน กัน 42 33 บอกพี่น้องไปนำเด้อของปู ช่องของปู อาจสิหยุดช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันอาจจะละหยุดคักๆละช่องหนึ่งคือ16พารวย Channel ผู้ใดติดตามอยู่ช่อง16พารวย Channel กะ หันมาเขา มาติดตาม ช่องตาขุนพารวยเด้อบัดนี้เด้อ16พารวย Channel สิยุติแล้ว บอกพี่น้องไปให้พี่น้องเข้าใจผู้ยังติดตาม ผู้ยังเขาเบิ่ง16พารวย Channel ก็หยุดซะ อีกบ่กี่มื้อก็สิหยุดแล้ว ผู้ก็สิปิด บ่มีช่อง16พารวย Channel แล้ว บ่จัดถ่ายทอดเด้อพี่น้องเด้ออาจจะ บ่ได้ถ่ายอีกถ่ายทอดเพราะว่ามัน ปัญหาหลาย มัน เน็ตมันช้ามันอืด ก็เลยสิบ่เอาออกพี่น้อง เลยสิเอาตั้งแต่ช่องตาขุนพารวย เซียนปาตานตาขุนพารวยถ่ายทอด เอาช่องเดียว จังบ่แย่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้มีหนึ่งเดียวเหลือหนึ่งเดียวเลย ของเซียนปาตาน วิ่ง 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 1กับ2ลูด1 2ลูด วิ่ง1วิ่ง2หลุด1หลุด2ทอกันมาสั่น เด่นซ้ำกัน สองกลมไปเลย ความเด่น ให้สองกลม จับคู่ ว่ามีตัวกันนะของเซียนป่าตาลมีแต่หกคู่เลย เดี๋ยวก่อนมีตัวกันอยู่13อยู่16 16 17 18 18 6ไอ้26 27 27 28 2ไม่บ่แม่น27เขียนผิดไปเลยพี่น้อง28มันไปเขียนเลข7ผิดพี่น้อง28เขียนไว้เนี่ยเนาะ28ลงหน้าลงหลังแล้วปูก็ได้ เพิ่นก็มีตัวเก่งอยู่ของเซียนป่าตาลเอาเบอร์โทรไว้กัน อาจจะมีคนอยากโทรมาถาม ว่าเป็นหยังจังปิดช่อง16พารวยซะนั่นสิบอกสู่ฟังเด้อโทรมาถามเบิ่งเอา หันย่ำปิดช่องไปแล้ว063 0 0 9 1 7 7 7 5 8 5 8ผู้ขุนเสียงเป้งปังเป้งปังเสียง หมากขามร้อนใส่สังกะสีพี่น้องฝนหัวตะเศร้าตก มันตกดีดีเดี๋ยวนี้ไหม พี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอได้บัดนี้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ บัดนี้ปู่สิกลมตัวเด่นให้เบิ่งตัวเด่นตัวใดเด่น เพิ่นสั่งมาตัวใดเด่นเนาะตัวใดบ่เด่น แต่ว่าของเซียนนาดีว่าบ่มีตัวเด่นคงสุดท้ายจังสิปล่อยให้ว่าซั่น จังสิกลมให้ในกลุ่มนี้ล่ะว่าซั่น ว่าบ่เปลี่ยนตัวดอกว่าซั่น ของเซียนนาดีวันที่11พี่น้องเอ้ยวันที่11คือวันจันทร์นี่ล่ะมื้ออื่น บ่มื้ออื่นเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะมื้ออื่น จับคู่ให้กะไอ้วิ่งก่อนเอาวิ่งก่อนวิ่ง3วิ่ง7ลูดพี่น้อง เด่น3จับคู่กับ30 31 32 73 40 41ตัวกัน42 33เพิ่นว่าท่านปล่อยที่เด็ดพี่น้องบ่ท่านกลม แต่ว่าอยู่ในกลุ่มนี่ล่ะ พี่น้องใส่ทักษะของเจ้าของเอาเด้อว่าสิมักตัวเล็กจัดเลยคัดตัวเล็กกับพันอยู่ในกลุ่ม6คู่7 8คู่นี่ล่ะ ตัวเก่งแต่เพิ่นบ่ท่านนั่นเพิ่นอำไว้ซะเกินไหม เพิ่นว่าวันที่ มื้ออื่นจังสิปล่อยว่าซั่นจังสิฟันว่าซั่นได้มื้ออื่นซั่น ว่านี่ก็เซียนปาตาน หลุด1หลุด2เด่นทั้งสองตัวพี่น้องทั้ง1ทั้ง2จับคู่16 17 18 26 27 28แต่ว่าเห็นขีดใต้สองเส้นก็คือจังสี่นี่27 28นี่ละ ก็คือตัวเด่นล่ะพี่น้องขีดจังสี่ก็แปลว่าเด่น27กับ28ตัวเก่ง27 28เอาไปพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพาน เที่ยวที่แล้วทั้งสองเส้นหลุดหมดพี่น้อง วิ่งก็บ่ติด จับก็บ่ใกล้ เพราะว่า มันอยู่คนละมุมละทางเนาะขออภัยแทนเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาไม้เอาไม้แก้มือให้เพิ่นเพิ่นว่าแก้มือว่าซั่น จับก็บ่หลุดก็บ่ติดดอกจับก็บ่ไกลเพิ่นว่า เอาไม้เป็นเลขคำนวณเนาะคือว่าพี่น้องเอ้ยย่ำเขาก็เขาทั้งบนทั้งล่างคักแต่ดีของเซียนปาตันของเซียนนาดีก็ได้ ย่ำหลุดก็หลุดไปบ่เห็นหด เหลียวบ่เห็นหดสนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปจัดเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่น ตัวได้มักกะจัดตัวได้ขัดกะพาน มื้ออื่นเป็นมื้อรวยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC สุขคู่สุขคนผู้ติดตาม สุขๆมันๆเฮงๆปังๆเด้อพ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี